เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน รายการสับประเด็นกับเคนโด ออกอากาศครั้งแรกวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อต่อกรกับแก๊ง Forex ทรีดี สับประเด็นกับเคนโดโชว์ข่าวเด็ด เล่าข่าวร้อนดุเดือดเผ็ดเจ็ดย่านน้ำ มาเริ่มต้นกับคลิปแรกน่าติดตาม ข่าว Forex มิติสามแก๊ง ทรีดี รณรงค์องครักษ์ปักธงรบ ข้างเคนโดเรื่องไม่จบไม่ลุกหนี รอเงินเหยื่อสามปีเต็มเข้าสี่ปี แทบสลบเห็นพิงกี้ลี้หลบไกล ออกจากกรงดงคนคุกแค่ห้าล้าน เหล่า เอฟ ซี ก็ยิ้มหวานเป็นสหาย ส่วนจิกกี้ก็แอบฝันถึงพ่อชาย ผัวดาราหาเงินได้ใช้ประกัน อาจมาช่วยอวยจิกกี้หนีไปด้วย เห็นพิงกี้มีคนรวยช่วยประสาน อีจิกกี้ฝันละเมอติดคุกนาน อาจมีหวังได้กลับบ้านจันทบุรี แต่ช้าก่อนมึงเป็นเมีย ซี อี โอ หากออกมาโดนคนโหนะอีผี ตัวการร้ายอภิรักษ์แต่งชนี ผลาญเงินทองเฟอร์รารี่แอสตันมาติน ยี่สิบล้านอีห่านจิกปิกาจู จากเด็กบริ้งเสือกอยู่รู้อีใจหิน ตามหาพ่อแต่ไปเที่ยวนั่งเครื่องบิน ไปมาลดีฟไปนั่งฟินกินของแพง แล้วโพสต์โชโก้ไม่เบาเหาฉลาม ส่วนพิงกี้ก็เดินตามสาวแสลง ช่วยขายของลิปสติกไม่ระแวง พวกเดียวกันเดินคล้องแขนแสนมายา มาบัดนี้พี่เคนโดกลับมาแล้ว สาวพิงกี้อาจโดนแซวโดนตามล่า ไปละหมาดมัสยิดปิดวาจา ขายบ้านทิ้งหลังพิงฝาต้องหาตัง จริงหรือหลอกบอกไม่ได้มันลึกลับ คดีนี้เหมือนมุมอับลับเบื้องหลัง หมอตำรวจพยาบาลอาชีพดัง ทนงทนายหวังจะปังหวังจะรวย ทุ่มเงินแสนแขวนเงินล้านหลายสิบล้าน ไม่สนแล้วธนาคารดอกเบี้ยสวย ใครให้มากเฮโลไปก็ดวงซวย โลภนำหน้าแดกเม็ดบวยช่วยไม่ทัน เอ็กโทรเวิร์ตงานวิจัยรายงานว่า ชอบเสี่ยงภัยเล่นสกาเงินผกผัน introvert คิดก่อนเล่นการพนัน กลัวลงทุนแบบข้ามขั้นอันตราย อภิรักษ์และจิกกี้ extrovert ชอบปาร์ตี้โพสต์แจ้งเกิดต้องเฉิดฉาย แอดมิน เอ เอ introvert หลบซ่อนกาย เขียนเล่าข่าวลึกสุดใจไขคดี บอกนิสัยทั้งสองฝั่งอย่างให้เห็น คนสองขั้วดูให้เป็นเห็นสองสี ขาวกับดำมืดสว่างเลวและดี introvert ก็เหมือนสีในโทนเย็น extrovert เกิดที่แจ้งแสดงเก่งชอบสังคมกระโดดเด้งให้คนเห็น คิดรวดเร็วและรวบรัดไม่ใจเย็น introvert จะนวดเน้นค่อยๆทำ กลอนตอนนี้ชี้ให้เห็นการวิเคราะห์นิสัยผีเอามาเฉาะพอขำๆ อีจิกกีอภิรักษ์คนสร้างกรรม ใครประกันโดนตบคว่ำอย่างแน่นอน พี่เคนโดจะโต้ตอบจอบฟันหน้า เหยื่อที่รอต้องแกร่งกล้าอย่ามัวหลอน เหล่าแม่ทีมยังแฝงตัวเล่นละคร อ้างเป็นเหยื่อเหมือนแม่งหลอนย้อนแย้งกัน เหล่าแม่ทีมแย่งกันกินเหมือนฝูงสัตว์ เป็นนักล่าเหมือนหมาฟัดจอมขยัน รอไอ้รักโยนเศษเนื้อที่ติดฟัน แล้วอวยพรกันสนั่นวันของเรา เรียกว่าท่านเรียกมาดามหามเสลี่ยง มาบัดนี้ไม่ส่งเสียงดูเหงาเหงา ยี่สิบคนดงดาราเงินเทาเทา สามปีแล้วยังต้องเดาว่าเป็นใคร อีซิริไปหลอกถามแอดมินเอ เป็นความลับเล่นจะเอไม่ยอมขาย ข้อมูลลับจับไม่ได้ไม่ยอมคาย รอเคนโดมาขยายสับประเด็น ทุบโต๊ะข่าวก็รอเอาไปเล่าต่อ สามปีแล้วไม่ขอรอยันหลานเหลน ดี เอส ไอ มีงานหนักมาประเคน กี่คดีกี่ทุกเข็นต้องเล่นงาน อีซิริแม่งป่วยนานอยู่บ้านนอก ลำบากกูต้องมาบอกข่าวชาวบ้าน นี่ช่องกลอนนะอีดอกอย่ารำคาญ มาเล่าแทนมาสื่อสารตามสไตล์ สรุปคือมือวางอันดับที่หนึ่ง กลับมาแล้ว พ่อตัวตึงแว่นตาใส ซี อี โอ บูเดโลน่าไทยไทย พี่เคนโดพร้อมเล่นใหญ่สับกระเด็น จบตอน รายการสับประเด็นกับเคนโด ออกอากาศครั้งแรกวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อต่อกรกับแก๊ง Forex ทรีดี
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี